จากกราฟปัจจุบันราคาทองคำราย สิบห้า นาที ราคาทองคำลงไปทำ low ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบสอง เหรียญ rebound กลับมาทำ high ไว้ เมื่อเช้านี้ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบแปด เหรียญตามรูป แล้วเกิดการย่อตัวลงพักตัวลงไปทำ low ต่ำสุดไว้ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเอ็ด เหรียญ ณ เวลานี้ทำ higher high สูงขึ้นมา อาร์ เอส ไอ เกิด over ราคาทิ้งตัวลงมาจาก high ที่ทำไว้ หนึ่งพันแปดร้อยสอง เหรียญ จากกราฟรายนาทีเราจะเห็นว่า high ที่ทำไว้สูงสุดคือ หนึ่งพันแปดร้อยสอง เหรียญ ซึ่งตอนนี้ได้ย่อตัวลงมาครับ ลงมาแตะ low ที่ หนึ่งพันแปดร้อย แล้วเด้งกลับไปที่ หนึ่งพันแปดร้อยหนึ่ง เหรียญ ตอนนี้กำลังทำ lower low กำลังทดสอบแนวรับที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบแปด เหรียญจากกราฟรายนาทีนะครับ ถ้าเกิดว่าเกิด lower low ราคาก็จะลงต่อไป ไปเจอแนวรับ ตอนนี้รอทดสอบอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบหก เหรียญ แนวรับตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบหก เหรียญเป็นแนวรับแรก ถ้ารับอยู่ราคาจะดีดตัวกลับนะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบห้าถึงเก้าสิบหก เหรียญ ดังนั้นเราต้องรอดูครับการย่อตัวลงของราคาทองคำในตอนนี้ จะสามารถรับอยู่ไหม หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบห้าถึงเก้าสิบหก เหรียญ ถ้ารับอยู่ราคาจะเด้งกลับแล้วทำ higher high ที่สูงกว่า หนึ่งพันแปดร้อยสอง เหรียญอีกครั้งหนึ่ง ให้นักลงทุนทุกท่านรอติดตามดูนะครับ